สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยของชาววันพุธนะคะ สามารถดูได้ทั้งพุธกลางวันและก็พุธกลางคืนนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม 2566 การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ ขอให้ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตเท่านั้น และสามารถดูได้ทั้งคนโสดคนคุยกันอยู่หรือว่ามีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้ในหลายๆคนเป็นเช่นไรนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณ The Lover Chariot 2ถ้วย 4ไม้เท้า 10ถ้วย 9ถ้วย 3ดาบ 1ไม้เท้า 2ดาบ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ 6ถ้วยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ มองว่าในหลายคนช่วงนี้กำลัง Lucky in Love นะคะ บางคนค่อนข้างมีเสน่ห์เนื้อหอมนะ มีคนมารุมตอมจีบเยอะนะคะ ในช่วงนี้บริหารเสน่ห์ดีๆนะ โดยเฉพาะคนที่มีคู่หรือว่าคนรักอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับว่าคุณมีตัวเลือกเข้ามานะ หรือบางคนอาจจะมีคู่ที่ดีอยู่แล้วก็มีความรักที่หวานแหววโรแมนติกนะคะ เพราะว่า The Lover เนี่ยเป็นไพ่แห่งความรักที่ดี มีความโชคดีเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้น มีคนมาหยิบยื่นสิ่งดีๆ มีความรักที่ดีมามอบให้นะคะ ถือว่าใช้ได้เลยภาพไพ่ใบนี้นะคะ เป็นอะไรที่น่าอิจฉานะ แต่อันเนี้ยมาดูซิ มีไพ่ที่ดีเกิดขึ้นแล้วเกี่ยวกับความรัก อุปสรรคปัญหาของคุณมีไหม มองว่ามีนะ เป็นไพ่ Chariot นะคะ Chariot หมายถึงคนทางไกลห่างไกลไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่มีเวลาให้กันก็ได้นะคะ ในบางครั้งติดต่อไปเขาอาจจะไม่รับสาย คุณก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ น้อยอกน้อยใจ คิดมาก คิดกังวลใจว่าเขาทำอะไรอยู่หรือว่ามีใครนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะอยู่ทางไกลห่างไกลกันนะคะ ไม่ค่อยได้ติดต่อ หรือบางคนอยู่ใกล้กันหรือว่าอยู่ด้วยกัน ก็อาจจะทำแต่งานหาเงินนะคะ ไม่ค่อยได้หยุดพักดูแลใส่ใจกันเท่าไหร่ หรือว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ก็อาจจะกลายเป็นปัญหานะคะ ก็เลยทำให้ต่างคนต่างห่างเหินหมางเมินนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าสิ่งที่คุณคิดเอาไว้เป็นเช่นไร คุณคิดว่า คนนี้คือคนที่ใช่นะคะ ยังไงคุณก็ยังรักมากมายนะคะ เหมือนกับว่ารักจนหมดใจ รักเดียวใจเดียว แล้วก็เหมือนกับว่ารักสม่ำเสมอต้นเสมอปลาย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าได้ไพ่2ถ้วย หมายถึงไพ่เนื้อคู่นะคะ บางคนอาจจะมีสัญญา มีคอมมิตเมนต์ซึ่งกันและกันนะคะ บางคนอาจจะมีเคมีตรงกัน ก็เลยเหมือนกับว่าคนเนี้ยคือคนที่ใช่อย่างแน่นอนนะคะ คุณก็รักเขาจนหมดใจนะ ต่างคนก็ต่างไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะ บางคนอาจจะผูกพันกันหรือสัญญาว่าจะแต่งงานมั่นหมายก็ได้สำหรับบางคนคุยกันอยู่นะคะ ถ้าบางคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวก็ถือว่ามีความรักที่เป็นอยู่ดี มีความสุขนะคะ มีความมั่นคงในความรัก แต่อันนี้มาดู อดีตที่ผ่านมาเป็นเช่นไรถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ได้4ไม้เท้า นั่นก็หมายความว่ารักกันดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร เคียงบ่าเคียงไหล่เคียงข้างกันตลอดไปนะคะ อดีตที่ผ่านมาเป็นความรักที่ดี มีเป้าหมายร่วมกันนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงดีวันดีคืนนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการความรักที่มั่นคงเป็นปึกแผ่นอยู่ ได้ไพ่10ถ้วย ถือว่าเป็นความรักที่ดีเวอร์เลยนะคะ10ถ้วยเนี่ย อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะ มีความสุขสุขสันต์นะคะ มีความสุขสดใสในอนาคตนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ใช้ได้เลยนะ มีการดูแลเอาใจใส่เติมเต็ม เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ น้อยมากที่จะมีปัญหานะ ถึงมีปัญหาอะไรก็สามารถแก้ไขได้ด้วยดีนะคะ ส่วนด้านอนาคตนะคะ มีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ เห็นไหม มีความเพียบพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ เป็นอะไรที่น่าอิจฉาดีเวอร์เลยในอนาคตนะคะ ถือว่ามีความรักที่ มีความมั่นคงนะคะ ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแน่นอนนะ บางคนที่คุยกันอยู่นะคะ บอกได้เลยว่าต่างคนต่างมีเป้าหมายที่แท้จริงซึ่งกันและกันนะคะ ไม่มีวันทิ้งกันต่อให้ยากลำบากแค่ไหน จะทุกข์หรือว่าจะสุขก็ ยังรักกันตลอดไปนะคะ ไม่มีวัน ทอดทิ้งกันแน่นอนนะคะ ปล่อยมือกันไปนะคะ และก็มีความเข้าใจกันอย่าง ยอดเยี่ยม ส่วนสิ่งที่คุณกลัวละกลัวว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับรักสามเศร้า หรือว่าเขาจากไปห่างไกล ไม่มีเวลาให้คุณ คุณก็กลัวว่าเขาจะไปมีคนอื่นนะคะ คุณก็ได้แต่คิดมาก มีความกังวลทุกอกทุกใจ หรือบางคนที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าก็ได้ มีเรื่องเข้าใจผิดกันก็ได้นะคะ คุณก็เลยค่อนข้างเครียดกลัวกังวลใจไปเองนะคะ คุณไม่ต้องคิดอะไรนะ เพราะว่าช่วงนี้ถือว่าความรักของคุณอยู่ดีมีความสุขแล้วนะคะ ไม่ต้องทุกอกทุกใจนะคะ ปล่อยวาง ขอให้คุณปล่อยวางนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ที่เป็นเป้าหมายในชีวิตก็คือ ความมั่นคงนะคะ รักเดียวใจเดียวนะคะ สม่ำเสมอต้นเสมอปลาย มีความแข็งแกร่งในความรักนะคะ ต่างคนต่างก็รักกันดีนะคะ มีความเข้าใจกัน เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ได้ไพ่2ดาบ ต่อให้มีปัญหาอะไรคุณก็สามารถเคลียร์ใจกันได้ด้วยดีนะคะ มีการตัดสินใจร่วมกัน มีการตกลงปรงใจซึ่งกันและกันนะคะ มีการพูดคุยกันนะคะ ต่อให้มีปัญหาหรือว่าห่างไกลกันก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ ส่วนสิ่งที่ได้รับนะคะ แฮปปี้เลยนะคะ มีความสุข มีความสมหวัง เพราะว่าได้ไพ่6ถ้วย นั่นก็หมายความว่า มีความรักที่ดีนะคะ หรือบางคนที่รอคอยคนรักอยู่ ต้องการพูดคุยติดต่อสื่อสาร ก็จะมีการกลับมานะคะ เพราะว่า6ถ้วยหมายถึงการ return การคืนดีนะคะ กลับมามีความสุขกันอีกครั้ง หรือคนที่คุยกันอยู่เป็นคู่เป็นครอบครัว ก็ถือว่าเอาใจใส่ดูแลเติมเต็ม แล้วก็มีความรักที่ดีให้กันนะคะ หยิบยื่นแบ่งปันสิ่งดีๆให้กันอยู่เสมอนะคะ ถือว่าเป็นความรักที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่หวานเวอร์นะ แม่หมอก็ดีใจด้วยเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของทุกๆคนเลยนะคะ ถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนโสดล่ะ คนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายจะมีใครเข้ามาในช่วงนี้ไหม จะมีคนถูกอกถูกใจไหม เพราะว่าไพ่พื้นฐานนะดีเวอร์เลยนะคะ มองว่ามีโอกาสมีอยู่นะ แต่อันนี้จะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ สำหรับพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่ายังไม่มีใครนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เราก็มาลุ้นกันเลย ได้4ดาบนะคะ ได้3ดาบนะคะ ได้พระราชินีถือดาบนะคะ มองว่าบางคนอาจจะเคยอกหักผิดหวังมานะคะ ในช่วงนี้คุณก็ยังทำใจอยู่นะ หรือบางคนก็นิ่งๆเฉยๆเกี่ยวกับความรักนะคะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะ ไม่ค่อยวอรี่เท่าไหร่สำหรับบางคนนะ เหมือนกับว่าคุณนิ่งๆเฉยๆเกี่ยวกับความรัก เพราะว่าบางคนเคยอกหักผิดหวังมา ก็เลยปล่อยวางทำใจได้นะคะ ถ้ามีเข้ามาก็มองว่าเป็นลักษณะคนธาตุลมนะ เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็จะมีคนเข้ามาให้เลือก อย่างน้อยมากกว่า2คนนะ มองว่าจะมีคนเข้ามาถูกอกถูกใจคุณนะคะ คุณก็อย่านิ่งเฉยเกินไปนะ ขอให้คุณเปิดอกเปิดใจนะคะ เพราะว่ามีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ยังไงก็ขอให้เปิดโอกาสกับตัวเองนะ เพราะว่าสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิไพ่สรุป สำหรับในหลายคนที่อาจจะมีความไม่เข้าใจกัน มีปัญหากันไปก่อนหน้านั้น หรือมีอะไรที่ให้คำแนะนำของคุณ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นไหม สำหรับไพ่ออราเคิลนะคะ ไพ่ไม่ดีนะคะบางคนเหมือนกับว่าที่มีปัญหากันไปอาจจะมีมือที่สามรักสามเศร้าเข้ามารักซ้อนนะคะมีเรื่องไม่เข้าใจกันเห็นไหมเหมือนกับว่า หญิงสองชายหนึ่งอ่ะ อาจจะมีปัญหาเรื่องบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงนะคะให้ทำให้ระแวงสงสัยกันมีเรื่องไม่ไว้ใจกันนะคะก็เลยกลายเป็นปัญหาสำหรับบางคนนะที่มีปัญหากันนะคะ มีเรื่องระหองระแหงกันมีความขัดแย้งกันไปนะคะ แต่บอกได้เลยว่าในหลายคนก็สามารถผ่านอุปสรรคไปได้คุณสามารถเข้มแข็งแล้วก็ก้าวข้ามปัญหาก้าวข้าม อุปสรรคต่างๆได้ด้วยดีนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีนะเพราะว่าคุณ สามารถฝ่าฟันปัญหาคลี่คลายปัญหาต่างๆได้แล้วก็ปัญหาต่างๆจบสิ้นได้สามารถเคลียร์ใจกันได้ด้วยดีระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะและบางคนถ้าเป็นคนโสดหรือว่าคุยกันอยู่มีโอกาสนะคะตัดสินใจได้เลยเหมือนกับว่าเขาจะขอคุณแต่งงานนะคะบางคนอาจจะแต่งงานมั่นหมายใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะเปลี่ยนสถานะจากคนโสดอยู่ในโหมดคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ และไพ่ใบนี้บางคนอาจจะแยกกันอยู่นะคะอยู่ห่างไกลมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ ความสัมพันธ์ก็เลยอาจจะห่างๆกันเงียบหายนะคะไม่ได้ติดต่อ บางคนอาจจะอกหักผิดหวังหรือว่ามีรักซ้อนรักสามเศร้าแต่บอกได้เลยว่าเขาคนนั้นจะกลับมาหาคุณนะคะ คนเก่าๆคนในอดีตหรือคนที่ เคยทำให้คุณผิดหวังเขายังรักคุณ เขาจะกลับมาหาคุณนะคะเขาจะติดต่อมาหาคุณในเร็ววันนี้มีโอกาสได้รับข่าวดีจากเขานะคะ แล้วก็บางคนมีโอกาสมีรักใหม่ๆเข้ามาแทนที่นะคะ เหมือนกับว่าจะมีรักดีๆรักใหม่ๆเข้ามานะคะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับคุณนะขอให้คุณไขว่คว้าโอกาสที่ดีเอาไว้นะคะ และไพ่ใบนี้บางคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะถ้ามีปัญหาอะไรหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันนะคะขอให้คุณ ให้ความรักเห็นอกเห็นใจมีความเข้าใจแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะก็จะเป็นการดีที่สุดนะในบางครั้งคู่ของคุณเขาอาจจะน้อยใจคุณก็ได้นะคะ ก็ขอให้คุณพยายามที่จะเข้าใจเขานะ และในหลายคนมองว่าจะมีโอกาสมีข่าวดีนะคะเห็นไหมอยู่ดีๆก็จะมีคน นำดอกไม้ช่อเบ้อเร่อเลยนะคะมาให้คุณนะคะเหมือนกับว่าจะมีคนมาขอคุณแต่งงานหรือว่ามาบอกรักคุณถึงที่ถึงบ้านเลยนะคะโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรนะ และสุดท้ายก็คือความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความเพียบพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ ทรัพย์สินเงินทองความรักนะคะ ความเข้าใจห่วงใยนะคะ แล้วก็มีการดูแลนะคะ เหมือนกับว่าคุณและคนรักจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปนะคะ ไม่มีวันทิ้งกันอย่างแน่นอนนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ชื่นมื่นมากนะ เกี่ยวกับความรักระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะ ถือว่าอยู่ดีมีความสุขนะคะ ก็โชคดีมากๆเลยนะคะ แม่หมอก็ยินดีด้วยนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าให้การคอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ